เป็นสไลม์ที่ได้มาจากน้องรุ้ง น้องรุ้งลูกแม่ยุ้ย เป็นสีเหลืองที่ทำมาจาก สีผสมอาหาร กาวใช้กาว ทีโอที นะคะ แล้วก็ใช้ แป้งโยคี ทำมาจากแป้งโยคี น้องรุ้งทำมาให้ เพราะว่าป้าเก๋ขอว่าจะเอามาทำความสะอาดโน้ตบุ๊ก เอามาจิ้ม เอามาทำความสะอาดโน้ตบุ๊กอะค่ะ รู้สึกว่ามันสะอาดดีโอเค มันจับฝุ่นได้ดีมากเลย ตอนแรกนักป้าเก๋ก็ไม่รู้หรอกว่ามันเอามาทำอะไร เด็กเขาเล่นทำอะไรกัน แต่เห็นบอกว่าเอามาทำความสะอาดโน้ตบุ๊กได้ ป้าเก๋ก็เลยบอกให้น้องรุ้งทำให้ น้องรุ้งก็ทำมาให้ โดยการที่ป้าเก๋แลกกับกาวลาเท็กซ์1ขวด น้องรุ้งทำมาให้1ก้อน สไลม์สีเหลืองใช้แป้งโยคีทำหอมๆ ป้าเก๋ชอบมากเลยเพราะว่าแป้งโยคีมันกลิ่นโบราณโบราณ ถูกใจ ถูกใจมากเลยนะคะ แต่มันหนืดอะ มันแข็ง มีความรู้สึกว่ามันแข็งกว่าตอนที่ได้มาใหม่ๆ อันนี้ป้าเก๋ใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งรอบหนึ่ง แล้วก็เก็บเอาไว้ในกระปุกนี้ ก็โอเคนะ ก็ทำความสะอาดได้อยู่ ดีเป็นที่น่าพอใจค่ะ ขอบคุณน้องรุ้งมากๆจ้ะ